ช็อกแฟนนางงามปรับนิโคลีนพ้นรองอันดับ1 Miss Universe Thailand แฟนนางงามถึงกับช็อกเมื่อล่าสุด บริษัท TPN Global จำกัด ผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand ได้แจ้งประกาศปรับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 ให้ทุกคนได้รับทราบกันทั่วหน้าผ่านเพจ Miss Universe Thailand ซึ่งใจความว่าเรื่องประกาศชี้แจงปรับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 บริษัท PTN Global จำกัด ในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand 2022 ขอแจ้งเรื่องการปรับตำแหน่งของรอง Miss Universe Thailand 2022 ตามมติที่ประชุมกัน ดังต่อไปนี้ นางสาวกัญญาลักษณ์หนูแก้ว ดำรงตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Universe Thailand นางสาวสุชาตาช่วงศรีดำรงตำแหน่งรองอันดับ2 Miss Universe Thailand นางสาวเวโรนิก้าปากาโนดำรงตำแหน่งอันดับ3 Miss Universe Thailand เนื่องจากรองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 ได้ตัดสินเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 หรือนิโคลีนพิชาภาไม่สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กรได้ ประกาศณวันที่ 14 ตุลาคม จากกองประกวด Miss Universe Thailand